สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูน้ำว้า ลับจันทร์อีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ หน่วยที่ 1 เรื่องอักษรแสนสนุก ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากัน ครูจะขอทบทวนความรู้เก่าของเราก่อน ไปพบกับการท่องพยัญชนะกันเลย
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอช้างคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ทอทหารเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ธอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาธาตุพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
เด็กๆ ไปทบทวนกันอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาฝึกท่องพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวกันนะคะ กอเอ๋ยกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา
คอควายเข้านา
คอควายเข้านา
คอคนขึงขัง
คอคนขึงขัง
ฆอระฆังข้างฝา
ฆอระฆังข้างฝา
งองูใจกล้า
งองูใจกล้า
จอจานใช้ดี
จอจานใช้ดี
ชอชิงตีดัง
ชอชิงตีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามที
ซอโซ่ล่ามที
ชอเชอคู่กัน
ชอเชอคู่กัน
ยอหญิงโสภา
ยอหญิงโสภา
ดอชฎาสวมพลัน
ดอชฎาสวมพลัน
ตอปะตักหุนหัน
ตอปะตักหุนหัน
ฐอฐานเข้ามารอง
ฐอฐานเข้ามารอง
ทอนางมณโฑหน้าขาว
ทอนางมณโฑหน้าขาว
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
นอเณรไม่มอง
นอเณรไม่มอง
ดอเด็กต้องนิมนต์
ดอเด็กต้องนิมนต์
ตอเต่าหลังตุง
ตอเต่าหลังตุง
ถอถุงแบกขน
ถอถุงแบกขน
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดทน
ธอธงคนนิยม
ธอธงคนนิยม
นอหนูขวักไขว่
นอหนูขวักไขว่
บอใบไม้ทับถม
บอใบไม้ทับถม
ปอปลาตากลม
ปอปลาตากลม
ผอผึ้งทำรัง
ผอผึ้งทำรัง
ฝอฝาทนทาน
ฝอฝาทนทาน
พอพานวางตั้ง
พอพานวางตั้ง
ฟอฟันสะอาดจัง
ฟอฟันสะอาดจัง
ภอสำเภากางใบ
ภอสำเภากางใบ
มอม้าคึกคัก
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือพายไป
รอเรือพายไป
ลอลิงไต่ราว
ลอลิงไต่ราว
วอแหวนลงยา
วอแหวนลงยา
ศอศาลาเงียบเหงา
ศอศาลา เงียบเหงา
สอฤษีหนวดยาว
สอฤษีหนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
สอเสือดาวคะนอง
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบใส่ผ้า
ลอจุฬาท่าพยอง
ลอจุฬาท่าพยอง
ออ่างเนืองนอง
ออ่างเนืองนอง
ฮอนกฮูกตาโต
ฮอนกฮูกตาโต
มีใครยังจำไม่ได้อีกไหมเอ่ย หากยังจำไม่ได้ให้เปิดคลิปวิดีโอวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้